นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Culture Playbook sixty Highly Effective Actions to Help Your Group Succeed ของ Daniel Coyle เมื่อหนังสือวัฒนธรรมขององค์กรมาอยู่ในมือของผม ผมก็ได้รังสรรค์ในสิ่งที่ควรจะทำมากยิ่งขึ้นนั่นคือผมพยายามออกแบบวัฒนธรรมให้ดีที่สุดตามหนังสือที่ได้บอกกล่าวมาซึ่งผมก็ได้พยายามเรียนรู้และทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้ววัฒนธรรมที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีอยู่จริงแต่อย่างน้อยที่สุดเราตั้งใจและพยายามทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้ดีที่สุดตัวเราเองคนในสังคมรวมไปถึงวัฒนธรรมระดับย่อมนั่นก็คือครอบครัวเรานั่นเองถ้าเกิดสมมุติเราสามารถที่จะสร้างวัฒนธรรมให้ดีที่สุดนั่นจะหมายความว่าเราจะส่งต่อความดีและคุณธรรมต่อไปได้เรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสามารถเรามีประสิทธิภาพเราจะสามารถสร้างผู้คนได้มากมายเพราะยังไงแล้วผมก็ยังเชื่อเสมอว่าวัฒนธรรมที่ดีที่สุดก็คือวัฒนธรรมที่เริ่มต้นจากตัวเราเองถึงแม้มันจะไม่ได้ดีทุกวัฒนธรรมแต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องเริ่มแบบนี้แล้วมันก็ยังพอเป็นสิ่งที่ยังคาดหวังได้บ้างว่าต่อให้เราอาจจะไม่ได้มีวัฒนธรรมที่ดีที่สุดต่อตัวเราเองหรือว่าจุดเริ่มต้นในชีวิตของเราแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้ทำในสิ่งที่ควรทำนั่นก็คือเราเรียนรู้วัฒนธรรมว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรไม่ว่าจะเป็นการพูดจาการวางตัวรวมไปถึงการเข้าสังคมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนก่อนที่เราจะไปสร้างวัฒนธรรมขององค์กรรวมไปถึงทำให้โลกนี้มันดียิ่งขึ้นผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าในทุกสถานที่จำเป็นจะต้องมีวัฒนธรรมร่วมด้วยเสมอ และหนึ่งในการทำที่ทำซ้ำก่อเกิดความคิดมวลรวมขึ้นได้ถ้าเกิดสมมุติเรามองไปยังกลุ่มที่เป็นปัจเจกชนแน่นอนเรามีแต่ละคนก็แต่ละหนึ่งเราไม่สามารถที่จะไปกะเกณฑ์ว่าโอเคคนคนนี้จะทำตัวอย่างไรแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามองเป็นกลุ่มเป็นก้อนเรามองเป็นหมู่คณะหมู่ชนเราเริ่มเล็งเห็นแล้วว่าแต่ละคนที่พยายามหาเพื่อนหาแฟนหรือหาใครก็ตามในโลกใบนี้เขาล้วนแต่จะหาคนที่เหมือนกับเขาหรือคล้ายคลึงกับเขานั่นเองมนุษย์เรามีสิ่งหนึ่งที่ชาญฉลาดมากๆนั่นก็คือเรามีทักษะในการปรับตัวที่จะเลือกเฟ้นในสิ่งที่คนนั้นเขาคล้ายๆกับเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการหาคนที่สนับสนุนความคิดของเรานั่นจึงมีเหตุผลแล้วว่าเรากำลังดำเนินชีวิตตามสัญชาตญาณเราต้องการสร้างวัฒนธรรมวัฒนธรรมหนึ่ง culture หนึ่งขึ้นมาซึ่งนั่นไม่ใช่ผิดหรือถูกแต่เรื่องของชีวิตและจิตใจ เมื่อเรามีนิสัยเมื่อเรามีพื้นเพ เราก็ต้องการคนที่มีความคิดคล้ายๆกันเพื่อสนับสนุนความคิดของกันและกันแล้วต่อมาก็จะเกิดวัฒนธรรมร่วมกัน การทำงานเป็นทีมจึงเป็นตัวตอบโจทย์ที่สุดไม่ว่าจะเป็นกีฬาธุรกิจ หรือว่างานที่ต้องใช้ผู้คนจำนวนมาก ถ้าเกิดสมมติเรามองไปอีกขั้นหนึ่งเลเวลหนึ่งเราก็จะเห็นว่าทำไมผู้คนจึงที่ทำงานเป็นทีมมักจะได้รับความสนใจที่สูงกว่า ก็เพราะว่าการทำงานเป็นทีมไม่ใช่เรื่องง่าย ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นกีฬาเดี่ยว คุณก็สามารถที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าก็จริง แต่อย่างน้อยที่สุดคะแนนความชื่นชมหรือคะแนนเสียงในสิ่งที่ทุกคนกำลังจ้องมองอยู่เนี่ยมันเหมือนว่าเราจะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้มากกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งจริงๆแล้วหลักของวัฒนธรรมที่มันสำคัญที่สุดในชีวิต หรือว่าสำคัญที่สุดในโลกใบนี้นั่นก็คือการทำงานร่วมกันเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเวิร์กนั้นผมก็ยังเชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องง่ายเลย เรามีครอบครัว เราก็จะมีพ่อแม่ลูก เราทำอะไรให้ทุกคนมีความสามารถที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ได้จริง การได้แน่แปรธาตุซึ่งกันและกัน การปรับเปลี่ยนธาตุในแต่ละคน บางคนเป็นไฟร้อนรนมาก เราก็ต้องเป็นน้ำเย็น บางคนหนักแน่นมั่นคงเป็นเหมือนธาตุดิน เราก็ต้องเป็นลมที่เราต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราแต่ละคนกำลังอยู่บนวัฒนธรรมหนึ่ง ระดับย่อมที่สุดในสิ่งที่ผมเน้นย้ำคือครอบครัว ต่อมาก็คือเพื่อนของหมู่คณะ หรือว่าผองเพื่อนเรา ต่อไปยังสิ่งข้างหน้าที่เราอยากอัปเกรดสเกล นั่นคือการที่เราทำงานในองค์กรต่างๆ เรามีทีม เรามีหัวหน้า เรามีลูกน้อง เรามีคนช่วย support เรามีคนต่างๆที่พยายามรวมตัวกันร่วมมือกัน สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมอย่างแน่นอน แต่ว่าการจะทำให้ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั้น มักจะเป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อองค์กร เพราะว่าไม่มีหลักการที่ตายตัว ถ้าเกิดสมมติว่าเรากำลังมีโจทย์ใหญ่มากเลยนั่นก็คือ จะทำอย่างไรให้องค์กรนี้สามารถมีวัฒนธรรมที่ดีเยี่ยมมากที่สุดองค์กรหนึ่ง นั่นคือคำถามแล้วว่าเราจะทำอย่างไรให้องค์กรนี้ ทีมนี้ ทรัพยากรบุคคลนี้สามารถที่จะต่อยอดและพัฒนาไปไกลมากที่สุด ซึ่งแน่นอนว่าคำถามนี้มันก็เป็นคำตอบในตัวของมันเองว่า เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดจริงๆ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ของเราคืออะไร เราก็ต้องเรียนรู้ ผมเชื่อ Playbook เล่มนี้มันเป็นเหมือนกับเราต้องหาโจทย์ให้กับวัฒนธรรมของเรา เรารู้เปล่าสิ่งที่เราทำอยู่ เรากำลังตามหามันเป็นสิ่งเดียวกันไหม การปรับตัวเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่า วันนี้เราทำดีที่สุดแล้วหรือยัง ถ้าเรายังไม่ทำดีที่สุดต่อวัฒนธรรมหรือองค์กร เราค่อยๆปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย มันก็จะช่วยให้องค์กรนี้ดียิ่งขึ้นในระยะยาว ผู้คนจะทำตามผู้ที่มีความเชื่อมั่นในตนเองสูงที่สุด ต่อมาก็จะทำตามสิ่งที่ตัวเองเชื่อ หลังจากนั้นเราจะเริ่มถูกปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะอันมากมาย เมื่อการปรับเปลี่ยนสภาวะต่างๆได้เริ่มต้นขึ้น เราแค่รับรู้และเรียนรู้ว่า วันนี้เป็นวันที่เราต้องเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมากยิ่งขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่เราควรจะปล่อยทิ้งหรือว่าละวางมันณตอนนี้ ถ้าเกิดสมมติเรารวบรวมข้อมูลต่างๆมากมาย เราจะเล็งเห็นเลยว่าคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สุดเนี่ยก็คือคนที่จะเป็นคนลีดของวัฒนธรรม จงหา leader ของกลุ่มให้ได้ก่อน leader ในกลุ่มมันไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าอย่างเดียว อาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อในวัฒนธรรมลึกๆว่าเขาต้องการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมไปทางที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ เมื่อเราหาจุดดีที่มันตรงกันจริงๆ มันจะเกิดการ break even นั่นก็คือการที่เราเจอจุดตัดของวัฒนธรรมในกลุ่มก้อนในสิ่งที่เรากำลังทำงานอยู่ ถ้าเกิดสมมติเรามีคนทำงานอยู่ทั้งหมด สี่ห้า คน โอเค อาจจะมีคนคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อจะเป็นลีดกลุ่มวัฒนธรรม ซึ่งนั่นแหละเราจะต้องตามเขาเหล่านั้น ถัดมาเราก็จะเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเราทุกคนมีความเชื่อเป็นตัวของตัวเอง คนอาจจะมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วเป็นพื้นเดิม ไม่ว่าความคิดนี้จะถูกหรือผิดอย่างไร ขอแค่เพียงเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจกัน รับรู้ซึ่งกันและกันว่า โอเค การปรับเปลี่ยนในครั้งนี้อาจจะไม่การันตีว่าวัฒนธรรมขององค์กรหรือว่าทีมของเราจะดีขึ้น แต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องมีคนนำ ต้องมีคนที่มีจุดยืนที่ชัดเจน และจะต้องมีคนที่หนักแน่นและมั่นคง ในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่งอย่างเถนตรงเลย เพราะนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการกำหนดทิศทางหรือวิถีทางในการที่เราจะหมุดหมายไป สุดท้ายนี้การเข้าร่วมประชุมไม่ควรเกินจากพิซซ่าสองถาด นั่นหมายความไม่ควรให้ประชุมมากกว่าหกคนด้วยซ้ำไป เรียนรู้จากความสมมาตรของทุกสิ่ง พอดีคือคำตอบ ถ้าเราเรียนรู้ว่าพอดีคือคำตอบ เราก็แค่ทำมันต่อไป การประชุมมากกว่าหกคน นั่นหมายความว่าคุณกำลังประชุมมากกว่าสิ่งที่มันเกินความจำเป็นและมันควรจะเป็นไป กฎของพิซซ่าสองถาดเนี่ยเราจะเห็นกันอย่างดาษดื่นเลย ว่าจริงๆแล้วผู้นำของโลกผู้นำของประเทศ หรือผู้นำองค์กรต่างๆในแต่ละองค์กรเนี่ยเขาพยายามนำมาใช้มากขึ้น ไม่ว่าเขาจะคัดกรองคนที่เข้ามาประชุมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไหนมี impact ต่อองค์กรแค่ไหน นี่ยังเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้อง manage จัดการ เราจะไม่ปล่อยทิ้งเรื่องราวเหล่านี้ เพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้กำลังกำหนดระยะเวลาที่สูญเสียไป เราแต่ละคนควรจะมี potential ศักยภาพที่เรารับรู้เรื่องราวใกล้ๆกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเราประชุมมากเกินไป นั่นหมายความว่าเราต้องเลือกฟังทุกๆคนอย่างเท่าๆกัน มันทำให้เราสูญเสียเวลาโดยใช่เหตุ แต่ถ้าเกิดสมมติเราเข้าประชุมในจำนวนคนที่พอดี เราเอาแต่ละคนมา mix หรือว่ายำรวมกัน แต่เรามีจำนวนพอเหมาะพอควร นี่หรือเปล่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า นี่หรือเปล่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้องค์กรเกิดความ effective เกิดความ productive มากยิ่งขึ้น มันก็จึงเป็นเหตุผลว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าจำนวนนี้สำคัญมากกว่า เพราะจำนวนนี้กำลังกำหนดคุณภาพมากกว่าปริมาณ เมื่อมีคุณภาพในการประชุมสูง วัฒนธรรมในองค์กรก็จะยิ่งดีมากยิ่งขึ้น เพราะเรากำลังทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันคือการทำซ้ำ มันคือการที่เรา lead ผู้คนผู้คนหนึ่ง และคนที่ lead นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าขององค์กร ไม่จำเป็นต้องเป็นระดับ C level แต่ต้องเป็นคนที่เรามีจุดยืนที่ชัดเจน นั่นแหละเป็นคนที่น่านับถือ และเราควรจะทำตามเขา ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ